หมดแถวตรง เนี่ยที่ผมเรียกคุณมาวันนี้นะ ผมจะบอกคุณว่าเนี่ยตั้งแต่คุณย้ายมาอยู่ที่นี่เนี่ย มันมีแต่เรื่อง มีแต่ปัญหา ซึ่งเกิดจากคุณทั้งนั้นนะครับ ซึ่งผมจะต้องตามแก้ให้คุณตลอด คุณเนี่ยมาทำงานสายกลับบ้านเร็ว ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีปัญหาอะไรซึ่งถ้าผมปล่อยอย่างนี้เนี่ยผมไม่เอาคุณไว้แน่ แต่เอาละ วันนี้เนี่ยผมจะให้ดูตัวอย่างของคนคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเป็นคนสู้ชีวิตสู้งาน อดทนนะครับ ไม่ว่างานนั้นจะหนักเพียงไหน
ลุงติ่งชีวิตจริงต้องสู้ เด็กชายติ่งหรือต้อยติ่ง หรือชื่อจริงนายไพโรจน์ วาดสันทัด เด็กน้อยร่างเล็กๆ เกิดเมื่อวันที่ 6 มิถุนายน พ.ศ. 2493 ที่บ้านกล้วย ตำบลป่าซาง อำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย เป็นลูกชายคนเดียวในตระกูลวาดสันทัด ของคุณพ่อประพจน์ วาดสันทัด และคุณแม่ศรีรัตน์เชื้อเจตตน พ.ศ. 2500 จบการศึกษา ป.4 โรงเรียนบ้านกล้วย อำเภอแม่จัน พ.ศ. 2503 จบชั้น ป.7 โรงเรียนบ้านแม่คำ พ.ศ. 2506 จบชั้นมศ. 3 โรงเรียนแม่จันวิทยาคม พ.ศ. 2510 จบชั้น ปวช. พาณิชยการมักกะสัน กรุงเทพ พ.ศ. 2513 จบชั้นประโยคครูประถมศึกษา วิทยาลัยครูบ้านสมเด็จเจ้าพระยา พ.ศ. 2519 จบชั้นประโยคครูพิเศษมัธยมศึกษา
คือเลือกคำว่าโรงเรียนไหนที่มันไอ้วคที่ไหนมันมีชื่อที่มันดูแล้วมัน ยาวๆ พอดีพี่ก็เห็นว่าบ้านสมเด็จเจ้าพระยามันยาวเลยนะก็ไปเลือกบ้านสมเด็จก็ไปจบที่บ้านสมเด็จเขาเรียกว่า ครูปปเขาเรียกครูฉุกเฉินปปก็คือ ครูประถม
พ.ศ.
2526 จบศึกษาศาสตร์บัณฑิต เอกประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยรามคำแหง
พมครูพิเศษมัธยม พอได้พมเสร็จแล้วก็ ไปเรียนราม ไอ้คณะศึกษาศาสตร์ เอกประวัติศาสตร์ ตอนแรกว่าจบจากเอกประวัติศาสตร์คิดว่าคงจะไปหาคอสซิลเขาบอกมีเงินดีเป็นนักประวัติศาสตร์ ตอนหลังก็ต้องทำงานเป็นครูต่อไปอีก
พ.ศ. 2539 ผ่านการอบรมหลักสูตรคอมพิวเตอร์จากสถาบันราชภัฏเชียงราย พ.ศ. 2541 ผ่านการอบรมจากสถาบันวิจัยสังคม มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ เข้ารับราชการครั้งแรกวันที่ 20 พฤษภาคม พ.ศ. 2514 ตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านแม่หะ อำเภอแม่จัน เงินเดือน 750 บาท พ.ศ. 2517 รับตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านป่าซาง อำเภอแม่จัน วันที่ 1 พฤศจิกายน 2526 รับตำแหน่งอาจารย์ 1 โรงเรียนบ้านสารา อำเภอแม่จัน วันที่ 1 เมษายน 2529 รับตำแหน่งอาจารย์ 2 โรงเรียนบ้านป่าบง อำเภอแม่จัน 1 ธันวาคม พ.ศ. 2530 รับตำแหน่งเจ้าหน้าที่บริหารงานการเงินและบัญชี 5 สปอ.แม่จัน สปจ.เชียงราย พ.ศ. 2540 จบการศึกษาระดับปริญญาโท วิชาเอกบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยนเรศวรวิทยาเขตพะเยา รุ่นแรก
เห็นเขาไปสอบปริญญาโท ก็รับไปตามไปหาที่สอบปริญญาโทไปประสานมิตรมั่งไปเกษตรศาสตร์มั่งที่ไหนล่วงหมดเลย2 ปีกับ พี่มาลี2 คนตายาย ก็ไปหาที่เรียนพอไม่เอาแล้วปริญญาโทปริญญาโทไม่เอาละหลังจากนั้นมีเพื่อนพวกเขาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนี้พิษณุโลก เขามีนะเขามีที่แพร่ ให้ไปเรียนปริญญาโทบอกง่ายจะตาย เขาบอกนักการภารโรงจบปริญญาโทเลยเยอะแยะเลย ก็ คิดว่าคงจะไปเรียนที่ปริญญาโทที่แพร่บังเอิญพะเยาเขาเปิด ก็เลยเป็นไปเรียนที่พะเยาเป็นรุ่นแรกของพะเยา
วันที่ 17 สิงหาคม พ.ศ. 2549 รับตำแหน่งเจ้าหน้าที่ตรวจสอบภายใน 7 ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต 2 วันที่ 8 กุมภาพันธ์ พ.ศ.
2550 รับตำแหน่งนักวิชาการตรวจสอบภายใน 8 ว สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงรายเขต 2 เงินเดือน 44,830 บาท รวมอายุราชการ 39 ปี ขณะนี้ลุงติ่งกำลังเรียนต่อหลักสูตรผู้ตรวจสอบบัญชีบริษัท หลักสูตร CPA เพื่อนำไปประกอบอาชีพผู้ตรวจบัญชี หลังเกษียณอายุราชการต่อไป
ครอบครัวของผมนี่เจอ คุณป้าคนสวยนี่ก็บรรจุกันใหม่ๆครับบังเอิญบรรจุแล้วก็มีผู้ชาย2คนตอนนี้เพื่อนคนที่บรรจุพร้อมกัน ไปบรรจุอยู่ที่ เมื่อก่อนนี้เขาเรียกว่าตำบลท่าข้าวเปลือกก็คือตอนนี้ก็คือ เขาเรียกอะไรนะอำเภออะไร ดอยหลวงเก่าดอยหลวงเก่า ไปบรรจุพวกก็มีอยู่3คน ที่มีผู้หญิงก็คือเนี่ยนางสาวมารีไข่สุวรรณเป็นคนที่สวยที่สุดแต่รู้สึกว่าเขาจ้องกันอยู่นะเพราะว่ามีครูผู้หญิงแค่2คนมีเพื่อนผมคนแล้วก็คุณครูมารีนี่แหละ พอดี ก็ถามไปถามมาว่าเขาเกิดวันอะไรเขาบอกเกิดวันที่6มิถุนา พี่ติ่งก็โกรธมากเลยว่าเฮ้ยเอาไอ้วันเกิดเรามาล้อเลียนนี่ว่า ปรากฏว่าเราก็เกิดวันที่6มิถุนาเหมือนกัน ดวงเป๊ะพอดีแล้วก็แต่งงานมาก็มีลูกอยู่2คน ผู้หญิงคนผู้หญิง2คนทั้ง2คน คนโตชื่อพี่แตนคนเล็กชื่อพี่ต้อม คนโตนี่เป็นจบปริญญาโทมช.ตอนนี้เป็นผู้จัดการกับไอ้ ผู้ช่วยผู้จัดการกับผู้จัดการของลากูน่าตอนนี้ทำอยู่มีบ้านอยู่ที่ภูเก็ต คนเล็กเป็นแอร์จบมช.เหมือนกันทั้งคู่เขาจบโควต้านะเขาเก่งนะยอมรับว่าทั้งคู่เขาเก่งคือเขาคงไม่ทำให้พ่อลำบากใจ
ท้ายสุดนี้ ในนามของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ในนามของบุคลากรทางการศึกษาในนามของผู้ร่วมงาน ในนามของเพื่อนสนิทมิตรสหาย ก็ขออำนวยพรให้ลุงติ่ง เจริญด้วยอายุวรรณะ รักษาสุขภาพกาย รักษาสุขภาพจิต รักษาคุณงามความดีที่สั่งสมไว้ ขอให้ชีวิตลุงติ่งกับครอบครัว ประสบแต่ความสุข ความเจริญเทินสวัสดีครับ
มีความฝัน ใจเกินร้อยร้อยเป็นเดิมพัน ร่วมคว้าฝัน ให้ใจเรา
อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่งวันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดีดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไลกา เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดี ดวงอับ พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น 30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน
ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ อยู่ดีๆสุดลงไม่น่าเสียใจ อยู่ไป พลาดผิดไม่น่าเศร้าซึม ทำตัวเหมือนสิ้นแล้วทุกสิ่ง วันวันเมาโซเซ ร่างที่ไร้วิญญาณเหมือนหุ่นไล่กา
เปรียบชีวิต คนดังคลื่นใต้น้ำในทะเลบางครั้งขึ้นบางครั้งลง ดวงดี
ยินดี
ดวงอับ
ช่างมัน
พรหมท่านลิขิตไว้ให้เป็น30ลิขิตฟ้า70ต้องฝ่าฟัน
ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ ต้องสู้ต้องสู้จึงจะชนะ
เป็นไงบ้าง จากที่ดูไปเนี่ย พอที่เป็นตัวอย่างการทำงานของคุณได้ไหม เนี่ยผมอยากให้คุณเนี่ย ทำงานอย่างเงี้ย เป็นคนสู้งาน สู้ชีวิตอดทนขยัน เขาเนี่ย ทำงานคนคนนี้เนี่ยทำงานแบบสู้ชีวิตจริงๆลุงติ่ง คุณทำได้ไหม
ครับ
ดี ถ้าคุณทำได้ผมก็สบายใจกลับไปทำงานได้ ทั้งหมดเลิกแถว
ผมให้37แล้วมีไหนอ่ะตัวนี้มีไหนล่ะเล่มเนี้ย
กดเพลง กดตรงซ้ายคลิกซ้าย โอเค <coughs> พร้อม นับในใจพร้อมกัน เฮ้ ไม่เอา เฮ้แล้ววิ่งเลย เฮ้แล้ววิ่งแค่นี้ วิ่งแค่นี้พอ เฮ้แล้ววิ่งแค่นี้ เอาใหม่ เอาใหม่